ฮะ
อันตอนที่ผมไปหาหลวงปู่คำพันธ์ ตอนนั้นยังบ่ลืมเพิ่น ผมละปะไปเข้าไปในห้อง ก็ผมมารู้จักทีหลังว่าหลวงปู่คำพันธ์เพิ่นเคยเป็นลูกศิษย์ของพระครูสัจจาภิราม
แม่อ๋อ
อยู่เจ้าคณะอำเภอนาแก
แม่น
ยากุนานก็เป็นผู้ที่สอง พ่อผมกับอันแม่ผมพ่อผมนี่เป็นลูกศิษย์ของพระครูสัจจาภิรามเพิ่นซักหมวกเหล็กใส่กันเพิ่นเฮ็ด้ให้ก็เลยเรื่องกันตอนหลังมาหลวงปู่ผมมาเรื่องหลวงปู่ผมเลยไปกราบเพิ่นมื้อนั้น
โอ
ผมเลยบอกว่าขอให้หลวงปู่เขียนหยังให้ผมแหน่
บ่
ความตั้งใจนะสิให้เพิ่นเขียนขอให้โตอยู่เย็นเป็นสุขไปแบบนั้นนะ
อ๋อ
หลวงปู่บ่เขียนหลวงปู่เขียนยัน มหาปรารถนายันสมปรารถนาตอนนั้นผมบ่จักได้ ผมก็ซีล็อกไปถวายเพิ่นอยู่200แผ่นเพิ่นบอกอาจารย์กินนเรศเก็บไว้บ่ให้แจก เขาสิเอาไปเป็นการค้าเพิ่นว่านะ
แม่น
หลังจากนั้นผมละเอารูปอันที่ถ่ายที่ลายมือในวันในพศนะ ผมเป็นคนเขียนวันที่เท่านั้นเท่านี้นะแต่เพิ่นก็ลงลายเซ็นให้ได้ ผมเอาลงในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้นะคนลอกไปนะก๊อปไปนั้นมหาศาลแล้วครับผมก็เลยอยากขอบารมีหลวงปู่ว่าเขียนให้ผมในจักอันใดก็ได้หรือคาถาหลวงปู่หรืออย่างก็ได้ครับเป็นลายมือหลวงปู่ ผม นี่ครับ
อันนี้เจ้าอ่านทีหนึ่งแล้ววะนี่
ครับเคยอ่านเทื่อหนึ่งแล้วครับ
ได้แล้ววะเอาไปทีหนึ่งแล้วบอก
ยังบ่ได้เฮ้ยได้บ่ ได้
เป็นเล่มได้ไปแล้ว
ครับ
ได้แล้วเนาะ
เอาอีกก็ได้ครับ
เอาไป
<laughs> หลวงปู่เขียนให้แน่ ครับ เอากลางๆเลยครับหลวงปู่สิเป็นคาถาหรือเป็นยันต์เป็นหยังก็ได้ครับ
เอายันนี่บ่เปลี่ยนนี้ ยัน อันนั้นเนาะยันของศิวลีเนาะ
แล้วแต่หลวงปู่ครับ ผมสิขอให้หลวงปู่เขียนให้ครูอันครับ
เปิดตัวนี้ก็ได้นี่
โอ้
เออให้มันกินให้มันทัน
อันหลวงปู่ลงวันที่ให้แน่ลงลายเซ็นหลวงปู่ให้แน่ครับ เดี๋ยวย่านเขาหาว่าผมมาขี้โต๊ะหานะ ให้มีลายมือหลวงปู่นำครับ
เอาปะครูก็ได้
ครับครับ
อันนี้
ลงวันที่ครับให้แน่
มันดี
วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ครับ เพื่อนนี้จะได้รวย
พฤศจิ67เนาะ
โดย เดี๋ยวนะ
เจ้าได้ใช้แว่นตาแม่นบ่
โอ้ยได้ใส่ครับหลวงปู่ไม่ได้ใส่เนาะ
บ่แล้ว
หลวงปู่เมตตาเขียนยัน ไอ้ศิวลีเป็นคาถาเนาะบ่แม่นยันคาถาของหลวงปู่ศิวลีครับผม
พระที่ศิวลีเนี่ยเป็น รวยเด้มันบอก
ครับ รวยคู่อันเนาะ
รวยคู่อันเลย
แนวอื่นเด้
โอ้เขาเอาเนี่ยพอรวยให้ก่อน เอา แหวนเนี่ยพอรวยให้ก่อน
ครับสาธุครับ